สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับนี่ครับ Revo นะครับตัวสูงนะฮะเป็น Revo 2020 นะฮะแต่เดิมเป็นแบบนี้ฮะเป็นแต่ปิ้นนะครับบีบไปดังปิ้นปิ้นนะครับตัวใหม่ใส่เป็นแต่หอยนะฮะแบบนี้แต่หอยคู่เลยฮะเป็น high low นะฮะสูงต่ำในตัว เดี๋ยวช่างลองบีบดูฮะ ว้าวอีกทีครับ เสียงหวานเลยนะฮะขอแฟ้วแฟ้วสองทีพร้อม <laughs> หวานจริงฮะแสบหูเลยนะฮะสำหรับแต่หอยอันนี้เป็นแต่ Bosch แท้นะฮะผมให้ดูนะฮะแต่ Bosch มันจะมีหลายหลายโรงงานนะครับ มีทั้งเทียมและแท้นะฮะของเรานี้เป็นแท้เลยนะครับ BOSCH นะครับ เป็นงานนี้นะฮะ นี่ครับงานสวยๆ high low นะฮะ ในกล่องเดียวกันนะครับใน 1 กล่องจะมี 2 ลูกนะครับใน 2 ลูกจะมี high กับ low นะฮะเป็นเสียงสูงและเสียงต่ำนะครับการติดตั้งก็ทำแบบนี้ครับ สามารถที่จะติดตั้งเข้าไปในตำแหน่งเดิมได้เลยนะครับในสำหรับ Toyota Revo 2020 นะฮะทำกาวขึ้นมา 1 เส้นนะครับทั้ง 2 ลูกนะฮะแล้วก็เอาชุดสายไฟเดิมเสียบอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็เพิ่มฟิวส์นะครับในตำแหน่งเดิมนะครับถ้าไม่เพิ่มจะทำให้ฟิวส์ขาดเวลาบีบแรงๆนะฮะหรือบีบต่อเนื่องกันนะฮะฟิวส์ที่ใส่มานี่เขาจะเป็นฟิวส์ตัวเล็กนะฮะประมาณ 7 หรือ 10 แอมป์นะฮะ
นี่ใส่เป็น 20 ครับ
ให้เราใส่ฟิวส์เป็น 20 เลยนะครับที่ช่างชี้นะเห็นไหมฮะ อยู่ด้านหน้านะครับแบบนี้โอเคนะครับ ฝากไว้ครับสำหรับพี่น้องท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง YouTube หรือ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับโทรได้ที่เบอร์ 0819537181 ครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ